เล่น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  มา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  เล่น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 มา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  อย่าบ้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 ามา มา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  อาการไปไหนอ่ะ นี่ใครวะเนี่ย เป็นเพื่อนของพี่ก๊อฟด้วยว่ะ เย้ได้ไหมลูก ใครวะนี่ สวัสดีครับ ไป ลุย
สวัสดีครับครู
รอด้วย ก่อน
เรียนครับเว้ย
ไปคุยกับหวานใจก่อน ไปคุยกับผู้ก่อน <laughs> ใครเข้ามาก็ระวังโดนคุณก๊อฟปั่นนะครับ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ <laughs>
โปรดใช้รถมอไซค์ในการ รับชม
อะไร ใครวะ
ได้วิ
ใครวะ ครูเชิญหนูไม่น้อยไม่ทันแล้ว ไว้ตาหน้านะถ้ามีคนเล่นเดี๋ยวเชิญให้ลูก
เจ็บหนักแล้วครู
เจ็บหนักครูเอาไม่เจ็บก็ไม่ตายก่อนดิ เจ็บน้องเจ็บหนัก
First blood.
หัวอ่ะ คุยสองคนเลยว่ะ
ฆ่าไปแล้ว ระวังครูระวัง
มีตัวหลังอยู่หลังอีกตัวนึง
ก็ตึง
ตึงตรงไหนวะ ไม่เห็นตึงเลย
Double kill.
โดดอย่างเรา
โคตรตึงนี่หนอ
โอ้
ไป มันยิงแต่คนกากวะเนี่ย
Triple kill.
อารมณ์ดีจัง
ฆ่าไปสาม
สวัสดีครับใครอ่ะอารมณ์ดีจัง ใครลูก ชอบตอนกลางคืนมันทำให้เศร้าอุ้มเศร้าตรงไหนวะ นี่ ตอนคืนกูไปเก้าป่ะ ไม่มีหรอกซ่อมีกับเราและเธอนี่
ตึงจัด
ใครวะตึงจัด ใครเนี่ยมาก่อน ใครก่อน มาตึงจงตึงจัดเนี่ยใครก่อน
เพราะห้าหัวโจ
เราคือใคร ฮะ อะไรนะ
เอมครับ
ใครนะเปรมอ๋อว่าแล้วเสียงคุณ น้องเปรมนี่เองไม่บอกชื่อมากงมาเก่ามาโจเอ้ย นี่ไง กากเลยกูก็มา
First blood.
กดผิดกดผิด
เฮ้ยมาหน้าแล้วเปรมมาหน้าลงมาหน้าอยู่นะ เชฟด้วย เอมหลังเอม
จะไม่ยอมตาย
โอ้โห
จะเอ็ม ไม่น่าจะเอ็ม
เนี่ยการไม่เปิดไมค์
Double kill.
นี่แหละ คุยเดี๋ยวผู้ชายไม่เปิดไมค์นี่แหละจะโดนยิงหลัง ขาดไปซะเจเอมหลังขาดไปซะเราอะ
ใช่เลย จะเอ็มเลย จะเอ็มเอ้ยตื้อตุยเลย
เนี่ยเหลือแต่พี่เทปคนเดียวนี่ เทปบอกกูเหนื่อยเยอะ
อันนี้ครับยิงเข้าไป จะยังไงจะยังไงยิงยิงยิงอ้าวยิงไม่โดนครับ
ล้มดังตึ้ง ไม่ล้มดังตึ้งครับล้มดังอ้าย
Double kill.
หัวแตกหัวแตก
ผมมาระกับตี้ตึงไม่จริงครับ
หัวแตก เดี๋ยวผมโชว์ตึงครูพี่หน่อยละกันครู
ใคร มาก็กากเดิม ใครไอ้เก่งๆนะกูเห็นมันทุกไลน์ มายับตลอดเมื่อไหร่ที่มีคุยก๊อฟกับเชมเนี่ยยับทุกคนกูเห็น
เดี๋ยว ครูครับครู ออกนอกหมอกกันให้หมดก็ได้เดี๋ยวผมลงชื่อเอง
เอาได้เอาได้จัดให้เลยจัดให้เลย จัดให้จัดให้จัดให้ จัดให้ จัดให้จัดให้แล้วนะออกเราบอกจัดให้แล้วนะ จัดให้แล้วนะ จัดให้แล้วนะ จัดให้นะวิ่งออกให้นะเปรมนะ จัดให้เปรมมานะ เปรมบอกว่าเดี๋ยวคุณกอล์ฟวิ่งออกแล้วบอกเลยเดี๋ยวผมจัดให้จัดให้เลยครับ เอาสามารถรู้ได้ไหวเปล่า เฮ้ยเป็นโหดว่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
นี่ ฟัง โอ้ โห คนอ่ะ
ไงล่ะปากดี ไง
เดี๋ยวผมขอซื้อเดี๋ยวผมขอซื้อซองกวางก่อนตาต่อไปอ่ะ
โอ้ยอ้างอีกแล้ว กูเสียดายเลยให้คุณก๊อฟออกนอกหมอกโอ้
ครู ครับ
ปากดีแท้ๆ
ครูออฟเฮ้ย
ท้าปุ๊บออกปั๊บเนี่ยของจริง
เอ็ม
อย่ามาท้านะเฮ้ยกูไปก๊อปออกจริงนะ
เอาเลย ออกอีกรอบแล้ว ผมจัดการเองของจริง
โอ้ไม่ต้องละไม่ต้องละพอพอพอ
ได้ได้
พอ
อันนี้ผม
ท้าปุ๊บออกบอกปั๊บไงล่ะของจริง
ของจริงโหดโหดเกินครู
พูดไม่ต้องเชิญเดี๋ยวเข้าเองเชื่อดิเจไม่อยากเข้าหรอกดูเจไม่ต้องพูด เจไม่ต้องพูด เชมแกไม่อยากเล่นคุณก๊อฟก็บอก
ไม่ต้องพูด
สาเชิญ เจไม่อยากเล่นคุณก๊อฟบอก
ผมอยากเล่นกับครูพี่ก๊อฟอย่างเดียว
เอ็มมันมีใจตั้งแต่มีแฟนมันดังแล้วมันลืม ดังแล้วมันลืม
คุณครูแบบ
แล้วก็ตังตบหัวเซมสัก2
คุณครูก๊อฟแบบว่า
บาท
ครูพี่ก๊อฟคือหล่อสุดละ
หล่อสุดแล้วโคตรพระเอกอ่ะน่า ไปแล้วไปแล้ว
ไปลิเก
เปรมคีโมไปแกมาแก
First blood.
ได้ลง YouTube ซะละมั้ง
ครูสามารถไปเป็นพระเอกลิ
ได้ลง TikTok ซะละมั้ง
ครูพี่ก๊อฟสามารถไปเป็นพระเอกลิเกได้นะ ครูพี่ก๊อฟครูพี่ก๊อฟครูพี่ก๊อฟสามารถไปเป็นพระเอกลิเกได้นะ
นี่ไงเดี๋ยวคุณก๊อฟยิงให้นี่ดู ดูไอ้น้องนี่ดูของจริงป่ะ
เอ๊ะ
เนี่ย
จังหวะ
one two three four five เอาปืนชาร์จก่อน
ต้องไปหนึ่ง
จะผ่านไม่เอา เอาปืนชาร์จเอา มา ยังมีไอวอลนะเชมตรงนี้มีไอวอลหรอ เดี๋ยวไม่เอาหรอกเอ็มบอก หนูไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวจะให้น้อง
จะเอ็มบอก
เก็บแล้วเก็บแล้วเอ็มไปเลยไปเลยเอ็มกันเลยเทปกันเลยเทปกันเลย
ขอแค่คุณ
จนได้หรือมั้งคุณก็ยิงให้ตั้งเยอะแล้วโอ้โหเยอะ ต้องให้ท่านตะล่อมป่ะล่ะ
หนึ่งก็เอาหนึ่ง ตามมาเลยเอ็ม
เนี่ย
Double
จังหวะนี้ที่
โอเคป่ะ
kill.
หัวเข้าไป
ข้ามใจ
ของ
ดูไว้ดูไว้เนาะไอ้พวกโม้อะดูไว้ ดูไว้
คุณครูสามารถไปเป็นพระเอกลิเกได้นะครู
หน้าอย่างนี้พี่เอกอีเก้เหรอต้องพระเอกหนังเกาหลีซะแล้ว
ใช
โอ้ยเชไม่เปิด่ไมค์เลยว่ะ
คุณครูต้องไปเป็นอันนี้อะอะไรนะ
เอาไปแล้ว
ไปเป็น นักเลงขาโจใน DDA ดิครู
ไม่ต้องหรอก เป็นนักเลงตัวจริงด้วย
เยโด
เย็ดโดเลยเย็ดเคเย็ดขี้ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
โปรดใช้รถยนต์ที่ฉัน
จักรยานต้องมาอีกแล้วเลดมาอีกแล้ว
โปรดใช้จักรยานในการ
เชไม่เปิดไมค์เลยว่ะ โอ้ยคิดถึงเชเอมว่ะ
เปิดโอ้หนูเปิดแต่หนูไม่ได้พูดครูบอกว่าเปิดไมค์ครูไม่ได้
พูดดิ
เออ
ช่วยมันด่าเสียเป็นหน่อยเด้ ให้กูเป็นก๊อฟโดนด่าอยู่ได้
ครูพี่ก็วันเนี้ยให้เฟรมโดนครูพี่ครูออฟไล่ออกไปอยู่นอกห้อง
อะไรนะ
วันนี้เฟรมโดนครูออฟ
มึงขึ้นมา
ไปดีกว่า โอ้แม่งเอ้ย
ด่าคนแรกเลยนะ
First blood.
โอ้ยมันล้านอะโดนล้านว่ะ ใครล้านวะ
เจ็บแล้วเอ็ม
เซ็งแล้ว
ว้าว ยิงเลย เอ็ม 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 ยิงหน่อยเอ็ม เอ็มต้องเอาแล้วแหละ ยิงหัวเม็ดนึงละ
ไม่เอา ไม่เอา
อ้าวไม่เอาอีกอู้
ไม่เอาได้ไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาก็เสียหมาดิครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอาก็เสียหมาดิครับ
เฮ้ย
Double kill.
มาดิ
Triple kill.
ไงอะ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 
คือแบบ
ของจริงมันต้องตลับ KFC ขอบใจมากตอกเยอะ
หนึ่งชั่วโมง
ตอกโยแกไปเปลี่ยนชื่อในเกมเป็นตอกโยไป
เล่นละอาจจะร้านเราค่ะ
กูไปก็ไม่ได้จำได้ ไม่เหมือนกูก็มานั่งนึกที่ดูตายพวกแกดิเนาะ ไม่ก็ทรมานคนแก่เว้ย
ออกกับครูไดมอนด์อีกอ่ะ
เดมอนกูไปก๊อปฉันเล่นจริงๆนะฮีโร่อีก ก็มีพวกแกแหละเข้ามาปั่นนะ
แบบขวาง
กูเบื่อจิบหาย
แบบขวางที่บอก
แล้วก็มาเล่นกับครูแรก
ไม่ได้ฮีโร่อีกสักที
เดียว
ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวก็ล่วงขึ้นขึ้นเดี๋ยวก็ล่วงเนี่ย
ขวาง ที่ของ ว่า โคตรหล่อเลย
ตอนแรกที่เข้ามาเล่นกับครูอะครูอยู่ฮีโรอีก
อะไรนะ
คุณครูพี่ก๊อฟ
ตอน แรกที่เข้ามาเล่นกับครูอะครูแบบอยู่ฮีโรอีกไม่เคยตกเลย
เออ แม่งมาปั่นนั่นแหละหมด ไม่เป็นไรหรอกแรงไม่ซีเรียสลูกอยากให้พวกเชมเข้ามาเล่นแหละแต่เชมไม่อยากเล่นกับพี่ก๊อฟไงชอบเล่นกับเสียคิวเสียบอสก็เข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกน้อยใจ
ชะเอฟจริงครับ
โอ้ยพี่ก๊อฟน้อยใจเชมตั้งนานแล้วเชมรู้ตัวอยู่ แม่ง
ใช่ ชะเอฟมันจริงครับ
ดังปุ๊บลืมมันลืม มันลืม
ชะเอฟจริงครับ
อืม
ดัง ดังแล้ว
เนี่ยดูดิดูฮีโร่อีกเขาเล่นดูน้อง
First blood.
ดูไว้น้องปลากระป๋อง ดูพี่ไว้ เห็นไหมลืมชื่ออีกแล้วเปรมเอ้ยป่ะเปลี่ยนชื่อไปเลยชื่อตัวเองเลย
ชื่อเต้เป็นไฟเออร์
คุยดิ
อ๋อมีคนอยู่ข้างบนขึ้นไปชั้นสองสิอะไรล่ะ มันมีคนอยู่ข้างบนเนี่ย
บนคนเดียวเหรอ
ใช่
บนดูนะดูนะตายระเบิดออกไปดูบึ้ม
มันไม่โดนสักลูกเลยครับครู
โดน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 
Double kill.
นี่
เนี่ย ข้ามเจ
ครูแม่งหลอกเราอะที่สองอีกอะ
ฉันคือฉลามตัวจริง <laughs> น้องกันมันยัง ปั่นอยู่
อุ้ย
<laughs>
เกินไป
เกิดไปมุ้ยเนาะ ใช่สิเอ๊ะอะไรก็เกินอะไรก็เกินเรา
กับ
<laughs>